สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวด่วนต่างประเทศ 360 นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์โลกรอบด้านกันอีกครั้ง คือช่วงนี้เนี่ยเหมือนโลกเราจะร้อนขึ้นทุกวันจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่อุณหภูมิ แต่เป็นความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับชีพจรโลกไปพร้อมกันครับ ว่าเรื่องใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง จากสนามรบในยุโรป สู่การแสดงแสนยานุภาพครั้งใหญ่ในเอเชีย แล้วก็แรงกระเพื่อมที่มาถึงบ้านเราด้วย เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ยังคุกรุ่นไม่เลิกก่อนเลยนะครับ สงครามในยูเครน
ค่ะ ยังคงดุเดือดต่อเนื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ ล่าสุดนี่รัสเซียเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่อีกแล้ว โดยยิงขีปนาวุธเต5ลูกใส่เมืองคาร์คิฟ
เมืองคาร์คิฟนี่เป็นเมืองใหญ่อันดับ2เลยรองจากเคียฟ
ถูกต้องครับ และผลก็คือระบบไฟฟ้า ระบบทำความร้อนนี่เสียหายหนักมาก และที่น่าสนใจนะครับ คือในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย ก็มีการโจมตีไปที่โรงงานของบริษัทบังช
บังส์บังที่เป็นบริษัทเกษตรของอเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บริษัทของอเมริกาในเมืองดานิโปร ผลก็คือน้ำมันดอกทานตะวัน รั่วไหลออกมาถึง 300 ตัน
โอ้โห 300 ตัน คือการโจมตีครั้งนี้ ถ้าดูเผินๆ ก็อาจจะเหมือนปฏิบัติการทางทหารทั่วๆ ไปนะคะ แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียดจะเห็นเลยว่ามันมีเป้าหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะค่ะ อย่างแรกเลยการเลือกโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอย่างระบบทำความร้อนในช่วงที่อากาศกำลังหนาวจัดๆ แบบนี้ มันส่งผลโดยตรงกับประชาชนเป็นล้านๆคนเลยนะคะ นี่คือการทำสงครามจิตวิทยาทำให้คนใช้ชีวิตลำบาก ขาดแคลน แล้วก็หมดกำลังใจ ซึ่งบางทีมันรุนแรงกว่าการโจมตีทางทหารตรงๆซะอีก
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วการที่เขาเจาะจงโจมตีบริษัทอเมริกันนี่ มันมีความหมายพิเศษอะไรไหมครับ หรือว่าเป็นแค่เป้าหมายที่อยู่ใกล้พอดี
ดิฉันเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ การเลือกเป้าหมายที่เป็นของสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจนแบบนี้ เป็นการส่งสัญญาณโดยตรงไปถึงวอชิงตันเลยนะ ว่าผลประโยชน์ของอเมริกาในยูเครนก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน
อ๋อ เป็นการเตือน
ใช่ค่ะ เป็นการเตือนว่าอย่าเข้ามาแทรกแซงมากกว่านี้ และยังแสดงให้เห็นด้วยว่าสงครามครั้งนี้ไม่ได้จำกัดวงอยู่แค่รัสเซียกับยูเครน แต่เป็นความขัดแย้งกับโลกตะวันตกโดยตรง ส่วนเรื่องน้ำมันดอกทานตะวัน 300 ตันที่รั่วออกมา แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริง ๆ แล้วมันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากของสงครามเลยค่ะ ว่าผลกระทบมันบานปลายไปไกลกว่าเรื่องทหารเสมอ มันสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูอีกนาน แล้วก็กระทบเศรษฐกิจการเกษตรที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของยูเครนด้วย
ครับ เข้าใจเลยครับ คือทุกการกระทำในสนามรบมันมีการคำนวณ และส่งผลเป็นลูกโซ่ไปหมด แต่ในขณะที่ยุโรปกำลังวุ่นวายอยู่นะครับ ถ้าเราหันมามองทางฝั่งเอเชียบ้านเรา สถานการณ์ก็ร้อนระอุไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวครั้งประวัติศาสตร์ของจีน
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์ฝั่งเอเชียเนี่ยน่าจับตามองอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาของจีนรอบเกาะไต้หวัน ในชื่อรหัสภารกิจอันชอบธรรม 2025
ชื่อดูยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่เป็นการระดมสรรพกำลังมาครบทุกเหล่าทัพเลย ทั้งบก เรือ อากาศ แล้วก็หน่วยขีปนาวุธ มีการซ้อมยิงกระสุนจริงด้วยอาวุธพิสัยไกล แถมยังซ้อมรบต่อต้านเรือดำน้ำด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก
ที่น่าตกใจคือผมเห็นข่าวว่า พื้นที่ซ้อมรบบางจุดเนี่ยอยู่ห่างจากชายฝั่งไต้หวันแค่ 12 ไมล์ทะเลเองนะครับ ซึ่งนั่นมันคือน่านน้ำอาณาเขตของไต้หวันเลยนะ
ใกล้มากค่ะ
ครับ ใกล้มากจนน่ากลัวเลย แล้วแบบนี้มันแค่การขู่หรือว่าเป็นการซ้อมจริงที่เตรียมจะบุกจริง ๆ ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าดูจากการกระทำดิฉันมองว่ามันก้าวข้ามขั้นของการขู่ไปแล้ว นี่คือการซ้อมใหญ่ที่เหมือนจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้ การรุกล้ำเข้ามาใกล้ถึง 12 ไมล์ทะเล คือการทดสอบปฏิกิริยาของไต้หวันและสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจน แล้วถ้าเราดูช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เพราะมันเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกา เพิ่งประกาศแผนจะขายอาวุธล็อตใหญ่
อ๋อ ที่มูลค่ากว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 1.1 หมื่นล้านดอลลาร์กับไต้หวัน แล้วยังเกิดตามหลังถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่แสดงจุดยืนสนับสนุนไต้หวันด้วย
แสดงว่าจีนไม่ได้ทำไปลอยๆ แต่เป็นการตอบโต้โดยตรงต่อสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือการแสดงสิ่งที่เรียกว่า พลังอำนาจที่จับต้องได้ หรือ hard power ที่ชัดเจนที่สุด เป็นการส่งสารที่ไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ ว่าจีนมีความสามารถ มีความพร้อม และมีความตั้งใจที่จะใช้กำลังทหารหากจำเป็น
เหมือนการบอกว่าฉันเอาจริงนะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ จีนกำลังบอกกับทุกคนว่า นี่คือเขตอิทธิพลของฉัน และฉันพร้อมจะปกป้องมัน พร้อมกันนั้นสื่อของรัฐบาลจีนอย่าง CCTV ก็ประโคมข่าวอย่างหนัก มีการปล่อยโปสเตอร์ชื่อ โล่แห่งความชอบธรรม ทลายภาพลวงตา เป็นการทำสงครามสื่อไปพร้อม ๆ กันเลย เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองด้วย
แต่มีเรื่องน่าสนใจนะครับ คือในขณะที่จีนกำลังโชว์กล้ามอย่างเกรี้ยวกราดเนี่ย อีกมุมหนึ่งเขาก็ทำตัวเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดี เพราะมีข่าวว่าจีนเพิ่งส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมฉุกเฉินล็อตใหญ่ไปให้กัมพูชา
อ๋อ มีข่าวนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ มีทั้งเต็นท์ผ้าห่ม อาหารมูลค่าเกือบ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย มันดูสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
นี่แหละค่ะ คือความซับซ้อนและน่าทึ่งในนโยบายต่างประเทศของจีน ที่น่าสนใจคือจีนใช้สิ่งที่เรียกว่า พลังอำนาจแบบนุ่มนวลหรือ soft power เนี่ยเพื่อมากลบภาพ hard power ของตัวเอง คือในขณะที่เรือรบกำลังลาดตระเวนข่มขู่ไต้หวัน ขบวนเครื่องบินที่บรรทุกผ้าห่มกับเต็นท์ก็กำลังมุ่งหน้าไปกัมพูชา
อื มันคือการสร้างสมดุลในสายตาประชาคมโลกโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนทำให้จีนไม่ได้ดูเป็นผู้ร้ายเต็มตัว แต่เป็นมหาอำนาจที่มีทั้งด้านที่น่าเกรงขาม และด้านที่โอบอ้อมอารี
แสดงว่าจีนเก่งมากในการเล่นเกมการทูตสองระดับพร้อมกัน ด้านหนึ่งก็สร้างความน่าเกรงขาม อีกด้านก็สร้างมิตรภาพ
ใช่เลยค่ะ เพื่อให้ประเทศต่างๆ ยังคงต้องพึ่งพาจีนอยู่ และจังหวะเวลาของการให้ความช่วยเหลือก็สำคัญมากนะคะ เพราะมันเกิดขึ้นหลังจากที่ไทยกับกัมพูชา มีข้อตกลงหยุดยิงจากเหตุปะทะชายแดนพอดี
อ๋อ ครับครับจีนจึงเข้ามาในบทบาทของผู้สร้างสันติภาพในภูมิภาคทันที แถมยังเสนอตัวพร้อมสนับสนุนคณะผู้สังเกตการณ์ของอาเซียนอีกด้วย นี่คือการใช้ทั้งไม้แข็งและไม้นวมที่แยบยลมากค่ะ
พอจีนขยับตัวแรงและแยบยลขนาดนี้ มันก็เหมือนโยนหินก้อนใหญ่ลงไปในสระน้ำเลยนะครับ แรงกระเพื่อมมันส่งไปถึงประเทศรอบๆทันทีเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเพื่อนบ้านมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่นกับอินเดีย เขารับมือกับแรงกระเพื่อมนี้กันยังไงบ้าง
แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครอยู่นิ่งเฉยได้ เริ่มที่ญี่ปุ่นก่อนเลย ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ใกล้กับความขัดแย้งนี้มากที่สุด ล่าสุดรัฐบาลญี่ปุ่นประกาศแผนใหญ่ที่จะสร้างคลังเก็บอาวุธและยุทโธปกรณ์ใหม่ มากถึง 130 แห่งทั่วประเทศ
130 แห่งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ให้เสร็จภายในปี 2032 ใช้งบประมาณกว่า 370 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห ฟังดูเยอะมากเลย ทำไมต้องสร้างเยอะขนาดนั้น แล้วทำไมต้องกระจายไปทั่วประเทศด้วยครับ
เหตุผลเชิงยุทธศาสตร์สำคัญมากค่ะ คือการมีคลังอาวุธขนาดใหญ่แค่ที่เดียวเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงมาก หากถูกโจมตีแค่จุดเดียว ระบบส่งกำลังบำรุงทั้งหมดอาจจะเป็นอัมพาตได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ การกระจายคลังอาวุธ 130 แห่งไปทั่วประเทศ ตั้งแต่เกาะฮอกไกโดทางเหนือสุด ไปจนถึงหมู่เกาะโอกินาวาทางใต้สุด ทำให้กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นสามารถเข้าถึงอาวุธและยุทโธปกรณ์อย่างรวดเร็วในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินที่ไหนก็ตาม มันคือการเตรียมความพร้อมรับมือกับสงครามเต็มรูปแบบที่อาจเกิดขึ้นได้จากหลายทิศทางพร้อมกัน
นี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายป้องกันประเทศครั้งใหญ่ของญี่ปุ่นเลยไหมครับ จากที่เคยยึดมั่นในแนวทางสันติภาพมาตลอด
เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและชัดเจนที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยค่ะ แม้รัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นจะยังคงเน้นสันติภาพ แต่ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ญี่ปุ่นได้ตีความรัฐธรรมนูญใหม่ และค่อยๆ เพิ่มขีดความสามารถทางทหารมาตลอด แต่แผนสร้างคลังอาวุธ 130 แห่งนี้ คือการประกาศอย่างเป็นรูปธรรมว่า ญี่ปุ่นจะไม่พึ่งพาสหรัฐอเมริกาเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไป
อืม
แต่จะสร้างความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างเต็มที่ ซึ่งแน่นอนว่าแรงผลักดันสำคัญก็มาจากท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้นของจีนนี่เอง
ครับ ขยับมาดูที่มหาอำนาจอีกรายในเอเชียอย่างอินเดียกันบ้าง เห็นว่าก็ทุ่มงบประมาณมหาศาลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อินเดียก็ไม่อยู่เฉย อนุมัติงบประมาณก้อนมหึมาถึง 8,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ล็อตใหญ่ แต่สิ่งที่น่าสนใจในการจัดซื้อของอินเดียคือ ชนิดของอาวุธที่เขาเลือกนะคะ
โห 8,800 ล้านดอลลาร์นี่เป็นงบก้อนมหึมาจริง ๆ นะครับ แสดงว่าอินเดียมองว่าภัยคุกคามตรงหน้ามันใหญ่หลวงมาก แล้วอาวุธที่เขาเน้นคืออะไรครับ
สิ่งที่อินเดียให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ค่ะ โดยเฉพาะ 2 อย่างนี้ อย่างแรกคือกองทัพบกจะได้รับระบบตรวจจับและทำลายอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนแบบบูรณาการ MK2
ก็คือระบบป้องกันโดรนไฮเทค
ใช่ค่ะ ส่วนกองทัพเรือจะได้รับระบบอากาศยานไร้คนขับพิสัยไกล ที่บินในระดับความสูงได้สำหรับใช้ลาดตระเวนในมหาสมุทรอินเดียโดยเฉพาะ
ฟังดูแล้วเหมือนอินเดียกำลังเตรียมรับมือกับสงครามในรูปแบบใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่แค่รถถังหรือเรือรบแบบเดิม
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนภาพชัดเลยนะคะว่าเทคโนโลยีโดรนได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามสมัยใหม่ไปอย่างสิ้นเชิง เหมือนที่เราเห็นในยูเครน ว่าโดรนราคาถูกๆ สามารถสร้างความเสียหายให้กับยุทโธปกรณ์ราคาแพง อย่างรถถังหรือเรือรบได้มหาศาล
ๆ จริงด้วยครับ
อินเดียจึงทุ่มเงินมหาศาลเพื่อหาทางรับมือกับภัยคุกคามจากโดรนโดยเฉพาะ ขณะเดียวกัน การจัดหาโดรนลาดตระเวนพิสัยไกลสำหรับกองทัพเรือ ก็เป็นการประกาศว่าอินเดียจะไม่ยอมให้ใครเข้ามามีอิทธิพลในมหาสมุทรอินเดียได้ง่าย ๆ
ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ถูกต้องค่ะ
ภาพรวมตอนนี้ก็คือ ทุกประเทศใหญ่ในเอเชียตั้งแต่จีน ญี่ปุ่น ไปจนถึงอินเดีย ต่างก็กำลังเร่งเสริมเขี้ยวเล็บของตัวเองกันอย่างเต็มที่ มันเป็นบรรยากาศที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ
คนกำลังเตรียมตัวที่จะโจมตีกันอยู่
ท่ามกลางข่าวความตึงเครียดและการสะสมอาวุธทั่วโลก ก็ยังมีข่าวดีให้เราชื่นใจอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวใกล้ๆบ้านเรา นั่นก็คือข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากนานาชาติ ทั้งองค์การสหประชาชาติและสหภาพยุโรป ต่างก็ออกมาแสดงความยินดี ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีที่ช่วยลดความร้อนแรงในภูมิภาคของเราลงได้บ้าง
เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าแม้ภาพใหญ่จะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่การทูตและการเจรจาก็ยังคงทำงานได้ผล และสามารถหาทางออกอย่างสันติได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่โลกกำลังต้องการอย่างมากในเวลานี้
ครับสรุปภาพรวมที่เราคุยกันในวันนี้ จะเห็นเลยว่าโลกเรามันเชื่อมโยงกันหมดจริง ๆ นะครับ ความขัดแย้งในยูเครนยังไม่จบ ก็เกิดการแสดงพลังครั้งใหญ่ของจีนในเอเชีย ซึ่งส่งแรงกระเพื่อมเป็นลูกโซ่ทำให้ทั้งญี่ปุ่นและอินเดียต้องปรับยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงครั้งใหญ่ตามไปด้วย กลายเป็นวงจรของการเสริมสร้างกำลังทหารที่น่าจับตาดูอย่างใกล้ชิด
ก่อนจะจากกันไปดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ การที่ประเทศมหาอำนาจต่างๆ ทั้งในระดับโลกและระดับภูมิภาค ต่างก็เร่งเสริมสร้างแสนยานุภาพทั้งทางการทหารและการทูตไปพร้อมๆ กันแบบนี้ มันทำให้เกิดคำถามสำคัญที่เราต้องติดตามกันต่อไปว่า การกระทำเหล่านี้จะช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงได้สำเร็จ หรือท้ายที่สุดแล้ว มันจะเป็นการสร้างชนวนเหตุแห่งความตึงเครียดครั้งใหม่ขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครตั้งใจกันแน่
ติดตามการเจาะลึกสถานการณ์โลกกับเรานะครับ หากชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวสารแบบนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องข่าวด่วนต่างประเทศ 360 ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ